สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำ Eco Brick Challenge กันนะคะ อย่างแรกที่ต้องเตรียมคือ ขวดน้ำที่แข็งแรงบิดแล้วมันไม่เบี้ยวแบบนี้ เราก็จะต้องหาพลาสติกที่ย่อยสลายไม่ได้ เอามาสะสมแล้วก็เก็บใส่ในตัวนี้ แล้วเราก็จะใช้ไม้หรืออะไรก็ได้ที่แข็งๆยัดลงไปยัดให้มันแน่นที่สุดให้มันเป็น brick เรามาเริ่มกันเลย Let's start ถุงพลาสติกไม่มีนะคะ เอามาเก็บขยะเราก็มาใช้อันที่เขาทิ้งเอาไว้ อันนี้ไม่ได้จะใช้ค่ะ แต่ว่าเอาไปทิ้งให้เขาคนดี
จ้ะ
แต่อันนี้สกปรกนะคะ จะใช้ไม่ได้ต้องไปทำความสะอาดก่อนถึงจะใช้ได้ ดูนี่สิคะ อันนี้แบบไม่ได้เตรียมมานะ แต่ว่า ขนาดที่นี่ยังบอกว่าให้ใช้พลาสติกน้อยๆ แล้วเขาก็บอกว่าให้ reduce reuse แล้วก็ recycle ดูนี่สิคะ อันนี้แบบต้องลดการใช้ปริมาณของขวด ทุกอย่างแบบว่า don't use plastic เรามาอยู่ในห้องเรียนกันนะคะ แล้วเรามาดูว่าเพื่อนๆมีถุงพลาสติกอะไรกันบ้าง ขอถุงพลาสติกหน่อยค่ะเอ้ย อันนี้ถุงใหญ่กว่า เอามาใส่ ขอบพระทัยเพคะ Maddie, do you have any plastic for me? Oh, yeah. Thanks. Say bye. Bye. อันนี้นะคะเพื่อนๆก็คือ Eco Brick ที่มาสาได้ทำในวันนี้ อันนี้คือขยะที่สะสมมาจากเพื่อนๆ แล้วก็ของที่มาสาใช้เองด้วย แล้วง่ายๆเลยนะคะ ก็แค่เอาพลาสติกลงขวดลงไปอย่างนี้ แล้วก็อัดให้แน่นๆ แต่ว่าอันนี้เห็นเยอะอย่างนี้นี่ยังไม่แน่นนะคะ ต้องแน่นกว่านี้อีก มาสาก็อยากจะชวนให้ทุกคนรับ Challenge Eco Brick นะแดะแดะแดะ